หมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ เห็นรูปภาพนี้ไหมครับที่แอดดิวให้ดูนะ คือพ่อจ๋าคือมาลูกดกแท้เนาะ ตอนนี้สามคันมาอีกสองบันเทิงศิลป์แท้ๆตาหักหลายนะครับ ลูกดกจริงๆ ลูกสามคนครับ เหล่าบรรดาแม่ๆเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ ของบอสนก เพราะว่าบอสนกเนี่ยทำงานหนักช่วงนี้นะครับ เป็นคุณพ่อ ที่มีลูก แต่บ่มีเมีย พงศกรคือหนึ่งเดียวในโลก <laughs> อันนี้คือคำพูดของเหล่าพ่อยกแม่ยกนะที่แซวนกพงศกรนะครับ จริงๆเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะ ถ้าเกิดมีประสิทธิภาพนะครับ ขนาดนี้ นกพงศกรเนี่ยมีทั้งเงินมีทั้งทุกๆอย่างคือเป็นได้หมดนะครับ เป็นพ่อที่ดีแล้วก็ดูแลลูก ลูกก็มีความสุขแล้วก็อบอุ่นนะครับ ที่มีพ่อแบบนกพงศกรนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คงจะเป็นตะวุ่นวายเนาะแย่งที่นอน กันหลายไม่ต้องนอนกันแล้วเล่นกันขนาดนี้นะครับ มีหลายท่านนะครับ ก็ฝากบอกเจ้าหญิงน้องอ๊ะอายให้ทานข้าวบ้าง พักผ่อนให้มากๆ เดี๋ยวจะเป็นลมอีกเป็นห่วง พ่อพันธุ์ดีมีแต่ลูกนะครับ อยากมาอยู่น้ำจ้า น้องกังฟูน่ารักดูแลน้องอ๊ะอายนะครับ ก็ดูแลกันไปเนาะสำหรับ เด็กน้อยนะครับ น้องอ๊ะอายเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าแก๊งนะ <laughs> นะพ่อลูกก็เป็นตาฮักนะครับ ดูแลกันไปและอนาคตของชาติผู้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมทางภาคอีสานนะครับ ยังไงก็ รับชม รูปภาพที่เห็นตรงหน้านี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจละกัน วันนี้ หมอลำเสียงวิหกเนี่ย ก็คือเดี๋ยวจะมีโชว์ต่อ นะครับ ปีที่สี่คอนเสิร์ตหมอลำคนรุ่นใหม่สุดอลังการงานโชว์นะครับ ทำการแสดงที่วัดธาตุมหาชัย ตำบลมหาชัย อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมครับนะ ส่วนเรื่องการติดต่องานแสดงเนี่ยเราก็สามารถติดต่อได้ที่บอสนกบอสนุได้เลยนะครับ ยังไงคืนนี้ก็ห้ามพลาดนะ เพราะว่ายังไง คนก็เต็มอยู่ดี เมื่อวานเนี่ยคนเต็มไปหมดเลยนะ สำคัญที่สุดคือเรื่องของการเดินทางนะครับ เดินทางเนี่ย ขอให้ปลอดภัยละกัน เพราะว่าบางคนเนี่ยมาไกลมาจากต่างจังหวัดนะครับ เดินทางปลอดภัยแล้วก็คนที่อยู่ใกล้ๆ ลองเปิดโอกาสไปดูหมอลำเสียงวิหกนะ จะได้รู้รสชาติถึงความม่วนความมันนะครับ ที่วัดธาตุมหาชัยเนี่ยตำบลมหาชัยอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมเนี่ย จริงๆแล้วก็เป็นอะไรที่ ดีมากๆสำหรับเรื่องของการจัดงานนะครับ เพราะว่าจังหวัดเนี้ยเขาจัดงานดีนะ นครพนมเนี่ยเป็น เมืองที่ขึ้นชื่อว่าจัดงานได้ดีมากๆ แต่เราก็ต้องดูก่อนว่า ระบบการทำงานขององค์กรเสียงวิหกเนี่ย จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เรื่องของการจัดงานการเคลียร์พื้นที่ นะครับ แล้วก็การ มีผู้คนที่รักเสียงวิหกขนาดนี้เนี่ยเราก็ต้องดูที่เนื้องานด้วยว่า จังหวัดนั้นๆเนี่ย จะมีกระแสได้ขนาดไหนนะครับ เพราะเสียงวิหกทำมาตรฐานไว้สูงมากกับ คนดูเป็นล้าน พอมางานนี้เนี่ยเราก็ต้องจับตามองนะว่าคนจะเยอะอีกเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่เสียงวิหกไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีแต่คนให้การต้อนรับนะครับ แล้วก็คนเนี่ยเข้ามา ถล่มทลายกันนะในทุกๆจังหวัดเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่วัดธาตุมหาชัยตำบลมหาชัยอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม ได้เลยนะครับ นะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยละกัน วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ต่อไป วันนี้ก็อัปเดตให้ฟังกันแล้วนะครับ วัดธาตุมหาชัยจ้า จังหวัดนครพนม เดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีครับ